นะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest อีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปเปิดทางด้านของสว่านซามูไรกันแล้วกันครับผมก็ มีตั๋วอยู่ 488 ใบนะก็น่าจะได้อยู่นะครับผม ก็สว่านซามูไรมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับผมโอ้หน้าเหมือนลุงมากเลย ลุงข้างบ้านอาจารย์โอ้ ไปกันครับผมก็ไม่มีอะไรครับผมก็ เปิดเอา SR มาเพื่อทำ5ดาวครับผมก็ ไปเลยแล้วกันครับ มากันที่รอบแรกครับไซตามะบินขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ชาร์จหมัดแล้วฟาดเข้าไปที่หน้าครับผมโอ้โหไปครับผมจังหวะนี้ ออกมาโอ้โหตัวอะไรครับเนี่ย เหมือนจะเกลือ เหือมาหนึ่งตัวแล้วเป็นทางด้านของไม่ว่าจะเผชิญหน้าคู่ต่อสู้แบบไหน ก็ไม่เคยอ่อนข้อก็เป็นบิสคิงครับผมแบบนี้ก็ บิสคิงนะก็เป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับรอบที่2ครับผมจังหวะนี้ มาครับผมรอบที่2มาแล้วครับผมกดข้ามไปเลยครับ มาหรือเปล่า SSR หรือ SR ยังไม่มาสักตัวครับ ก็กดไปต่อรอบที่3ครับผมก็ เกือบจะ50รอบนะมันจะได้หรือเปล่าครับผมเกมนี้ กดไปครับ ข้ามไปเลยแล้วกันก็เป็นทางด้านของมังสวิรัติมาแล้วนะ แล้วก็ไปกันต่อครับผม แบบรวดเร็วรวดรวยแล้วผมไปครับจังหวะนี้ ชาร์จแล้วก็เฟี้ยงควายครับผมจังหวะนี้ ลงมาครับผมเป็นทางด้านของโอ้โหมี SR มากี่ตัวเนี่ย2หรือเปล่า ช่วยเวลาสำคัญตัวอะไรครับ โอ้โหเฮฟวี่แทงนะครับผมก็ตัวนี้ได้แล้วนะ มาสักตัวมาจริงครับผม ไม่มีฉันอยู่ก็ไม่ไหวซะแล้วเป็นฟูบุกิครับผมโอ้โหนี่ครับตัวละครที่สุดจะแข็งแกร่งครับผมแบบนี้
地獄の吹雪と言った方が。
ก็ไปกันต่อครับผม แล้วก็ไซตามะมือขึ้นมาต่อยอีกแล้วครับ แล้วก็ชาร์จสุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มเลยครับผมไปครับจังหวะนี้ นี่ครับผมไปครับแล้วก็ลงมาแบบนี้ อะไรครับเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะเมื่อกี้ นี่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับผมไม่มีอะไรจริงๆ แล้วก็ไปกันต่อครับผมรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ไม่ได้นับครับ ไปกันก็จังหวะนี้ ข้ามไปเลยครับแล้วก็มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า เออ เกลือ โอ้จานเกินไปครับแบบนี้ แล้วก็ไปกันต่อครับผม แล้วก็กดข้ามอีกรอบนึงมันจะมาไหม แล้วมันก็มาโอ้โหเป็นหน้าของบีสคิงครับผม แล้วก็ไปหนึ่งรอบครับ ใส่สามารถขึ้นไปต่อยครั้งนี้ขอต่อยสีทองได้หรือเปล่า ไม่งั้นก็มาครับผมโอ้โหสีทองมาเฉยเลยครับ พวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้วตัวอะไรโอ้โหมันฮุกอาชูราครับผม ก็เป็นทางด้านของอาชูราคาบูโตะครับผมก็ ไม่ค่อยจะอยากได้เท่าไหร่แต่ทำขึ้น5ดาวไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ หมาผมสามารถขึ้นไปต่อยอีกหนึ่งรอบแล้วกัน แล้วก็ชาร์จแบบเอาจริงเอาจังแล้วก็สุ่มไปเลยครับ ไปย่างครับผมจังหวะนี้ โอ้โหไม่ได้สีทองนะ แล้วก็มันมีสีม่วงมาหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่มีก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห อะไรครับเนี่ย แล้วก็ไปสักหนึ่งครั้งแล้วกันครับ กดข้ามไปเลยครับจังหวะนี้แล้วก็มันจะมาไหม แล้วก็ไม่มาหรือเปล่ามาครับผมจังหวะนี้ ก่อนที่จะมีผู้บาดเจ็บมากขึ้นต้องกำจัดภัยพิบัติให้สิ้นครับผม ไปครับผมนี่ครับมาแล้วครับสว่าน ซามูไรบูทมันคืออะไรครับซามูไรบูทครับผม นี่ครับผมไปครับผม ก็ได้มาเรียบร้อยครับผมก็100ใบพอดีเลยเมื่อกี้
でも俺はいけるぜ。
ก็อยู่ไหนครับเนี่ย ไปกันครับ ก็กดไปเรื่อยๆอาชูล่าครับผมก็ไปอัพให้อาชูล่าก่อนละกันครับ นี่ครับผมโอ้โหอีกนิดเดียวครับอาชูล่าผมจะขึ้น5ดาวแล้วครับผม แล้วก็ไปครับมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ยังไม่เห็นเลย โอ้นี่ครับผมก็นี่ครับผม มันชื่อว่าสว่านซามูไรนะครับผมก็ไม่มีคำพูดอะไรครับสำหรับตัวละครตัวนี้ แล้วก็อัพขึ้น5ดาวเลยแล้วกันครับ ไปครับผม5ดาวต้องมาแล้ว นี่ครับผม2ดาวครับผม แล้วก็นี่ครับเรามีเศษเยอะนะ เราก็กดไปให้มันเลยแล้วกันครับผมมี300กว่าอันครับผมก็ กดไปครับ นี่ครับผม198เศษ แล้วก็ไปที่ทางด้านของ figure ก่อนครับ นี่ครับผมก็เข้าไปที่ตู้ figure ครับ มันอยู่ตรงไหนวะ ตู้12ครับผมนี่ครับผมโอ้โหโคตรจะนานครับตัวละครตัวนี้ผมยังไม่ได้เลย นี่ครับได้มาแล้วครับผม แล้วก็รับของครับผมเพราะว่า เปิดมันได้ภารกิจอะไรไม่รู้เปิดไว้เลยแล้วกัน แล้วก็ไปครับ คือเราทำขึ้น7ดาวก็ได้นะสำหรับตัวละครพวกนี้นะ แล้วก็เอาไปใส่ให้ตัวไหนดีครับผมสำหรับทางด้านของนี่ครับตู้ figure ครับกดไปครับ figure โยกนะจังหวะนี้ แล้วก็ใส่ ตัวไหนดีครับ ใส่ตัวนี้แล้วกันครับผมก็อย่าคิดมากครับ แล้วก็เราไปอัพสว่านซามูไรกันต่อเลยแล้วกันครับผม ก็ไปกันต่อครับผม5ดาวต้องมานะวันนี้ นี่ครับผมกดไปเรื่อยๆครับผม มาครับผม นี่ครับผม พลังโจมตีโอ้โหบวกขึ้นมา 6,300 นะผมก็ยัง แล้วไปกันต่อครับผม ยังไม่มีอะไรบวกครับผม5ดาวครับจะบวกอะไร กดไปครับแล้วก็ปลดขีดจำกัดไปครับจังหวะนี้ แล้วก็พลังบวกขึ้นมาอย่างละ 5% นะโอ้โห 28,000 ครับผมแล้วก็บวกมาอีก 6,300 เอาเรื่องครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับสว่านซามูไรของเราครับผมก็ นี่ก็จะเป็นทางด้านของของทั้งหมดนะ ก็มันเรียกว่าอะไรว่าคอมโบนะน่าจะเป็นคอมโบครับผมสายสัมพันธ์นะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
俺は強者しか認めねえ。
ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน อะตอมิกของเราก็มีประมาณนี้ครับผมอาจารย์ของเขาครับ นี่ครับผมอาจารย์ ตอมครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วโอ้โหทางด้านของเมจิผมก็ไม่ได้นะมันชื่อว่าอะไรไม่รู้ไอ้ตัวสายฟ้านะฮะ ผมยังไม่ได้เลย คิงก็ยังไม่ได้เลยโอ้โห สุดสุดนะเกมนี้ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากมีเวลาก็จะมาอีกครั้งนะครับผมก็ วันนี้ก็บายจ้าบายจ้าบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายครับ